ระหว่างความรักเดิมที่เริ่มมีปัญหากับความรักครั้งใหม่ที่ทำให้ชุ่มชื่นหัวใจ เธอจะเลือกใคร และนี่ก็คือเรื่องราวความรักฮาร์ดคอร์ภาคต่อของเลาร่ากับมาซิโมหัวหน้าแก๊งมาเฟียที่หลังจากพวกเขาได้เผชิญกับปัญหาความสัมพันธ์ที่มันห่างเหิน จนนาโชลูกชายหัวหน้าแก๊งมาเฟียคู่อริของมาซิโมที่แฝงตัวมาเป็นคนสวนและคอยดูแลเลาร่าในยามที่เธอต้องการคนปลอบ จนสุดท้ายนางเอกก็ได้ถูกลักพาตัวไป และถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อจากนี้ ไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับกับภาพยนตร์เรื่อง The Next 365 Days หลังจากตอนท้ายของภาคที่แล้วที่เกิดเหตุการณ์ยิงกันจนนางเอกอันนาและอาเดรียโนก็ถูกยิงหนังนั้นก็ได้เริ่มมาที่พิธีไว้อาลัยงานศพของใครคนหนึ่งซึ่งก็ได้มีการทำข้อตกลงกันระหว่างแก๊งของพระเอกและก็แก๊งของดอนมาโทสและก็นาโชว่าหลังจากนี้ระหว่างทั้งสองแก๊งจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกและก็ห้ามไม่ให้ดอนมาโทสหรือคนในแก๊งของเขาเข้ามาในซิซิลีถิ่นของพระเอกอีกเป็นอันขาดดอนมาโทสนั้นก็ตกลงตามนั้นมันก็เลยทำให้สองแก๊งได้สงบศึกระหว่างกันตั้งแต่นี้เป็นต้นไปแล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้เดินมาไว้อาลัยที่หลุมศพซึ่งคนที่ตายก็คืออาเดรียโนน้องชายฝาแฝดของเขานั่นเองแล้วหลังจากนั้นพระเอกก็ได้มาหานางเอกที่พักรักษาตัวจนร่างกายของเธอก็เริ่มหายเป็นปกติเธอนั้นก็เลยอยากจะเริ่มโบ๊ะบ๊ะกับพระเอกแต่เมื่อพระเอกได้เห็นรอยแผลของนางเอกเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าหมอบอกว่ามันเร็วเกินไปนางเอกก็บอกว่าเธอไม่สนที่หมอบอกหรอกแล้วก็เริ่มจูบพระเอกต่อแต่พระเอกนั้นก็ปฏิเสธจนนางเอกก็เริ่มอารมณ์เสียก็เลยพูดออกไปว่าเธอรู้เธอรู้สึกยังไงแล้วก็รู้ว่าตัวเองต้องการอะไรก่อนที่จะลุกเดินจากเตียงไปแล้วหลังจากนั้นนางเอกก็ลงไปหาโอก้าทั้งสองคนนั้นก็เลยออกไปเที่ยวเล่นกันตามประสาสาวๆเพื่อให้ลืมเลือนความเบื่อหน่ายระหว่างที่อยู่ในบ้านกับพระเอกไปบ้างและในระหว่างที่เธอกำลังนั่งกินข้าวอยู่กับโอก้าอยู่ๆก็มีสายจากชายปริศนาโทรมาหานางเอกซึ่งชายปริศนาคนนั้นก็คือนาโชนางเอกก็เลยถามนะครับว่าโทรมาทำไมนาโชก็เลยบอกว่าเขาลืมเรื่องเขากับนางเอกไม่ได้นางเอกก็เลยตอบไปนะครับว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็พยายามให้มันมากขึ้นไปอีกแล้วก็วางสายไปแล้วหลังจากนั้นเธอก็มานั่งคุยกับโอก้าต่อโดยโอก้าเองก็ได้เห็นสีหน้านางเอกก็พอเดาออกนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นโอก้านั้นก็เลยพยายามถามนางเอกว่าระหว่างที่นางเอกอยู่กับนาโชมันเกิดอะไรขึ้นบ้างและเขากับเธอมีความสัมพันธ์กันแบบไหนแต่ว่านางเอกก็ไม่ได้ตอบไปตรงๆครับว่าเธอรู้สึกอย่างไรและเธอนั้นก็เลี่ยงที่จะไม่พูดให้กับโอก้าได้รู้ซึ่งเธอเองนั้นก็บอกแค่ว่าเธอจะลืมนาโชให้ได้เร็วที่สุดแล้วหลังจากนั้นโอก้ากับนางเอกก็ได้ไปเที่ยวที่ผับกันต่อซึ่งพระเอกก็ได้ตามนางเอกมาด้วยแล้วทั้งคู่ก็ได้โบ๊ะบ๊ะกันในผับโดยนางเอกก็ให้พระเอกดูสาวนักเต้นลูดเสาเป็นการปลุกอารมณ์พระเอกขึ้นมาก่อนก่อนที่จะเอาอารมณ์นั้นมาลงกับเธอนะครับและความสัมพันธ์ของพระเอกกับนางเอกก็ดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติแต่ว่าข้างในใจลึกๆของพระเอกมันกลับมีรอยร้าวเกิดขึ้นจนนางเอกก็สังเกตได้จากท่าทีที่ดูไม่มีความสุขของเขา โดยตัวของพระเอกนั้นก็เกิดความรู้สึกว่านางเอกปิดบังอะไรเขาอยู่ ก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้นบนเกาะนั้น ตอนที่อยู่กับนาโช นางเอกก็บอกว่ามันไม่มีอะไรหรอก แถมพระเอกก็ยังไม่พอใจที่นางเอกปิดบังเรื่องลูกในท้องของนางเอกที่เสียไปในอุบัติเหตุครั้งนั้นอีกด้วย ซึ่งนางเอกก็บอกเหตุผลไปว่าเธอนั้นไม่อยากจะเป็นต้นเหตุทำให้ต้องเกิดศึกระหว่างสองแก๊ง พระเอกก็เลยบอกว่านางเอกไม่มีสิทธิ์ปิดบังเรื่องนี้ เพราะว่านั่นก็เป็นลูกของเขา มันก็เลยยิ่งทำให้พระเอกกับนางเอกทะเลาะกันอย่างรุนแรง จนทำให้นางเอกนั้นก็เกิดการนึกถึงภาพของนาโชที่เขามักจะอบอุ่นกับเธออยู่เสมอ โดยที่เธอเองก็ไม่รู้ตัวแม้กระทั่งตอนที่พระเอกกำลังเล้าโลมนางเอกก่อนจะมีอะไรกัน นางเอกก็ดันเห็นหน้าพระเอกเป็นหน้าของนาโชขึ้นมาซะอย่างนั้น ซึ่งพระเอกเองก็จับสังเกตได้ว่านางเอกมีบางอย่างผิดปกติ และมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่ เริ่มมีรอยร้าวขึ้นมาอีกครั้งแล้วหลังจากนั้นความสัมพันธ์มันก็ค่อยๆแย่ลงไปเรื่อยๆ เมื่อนางเอกได้เริ่มต้นทำแบรนด์เสื้อผ้าของตัวเอง แล้วก็เป็นดีไซเนอร์ด้วย ซึ่งมันก็ทำให้เธอต้องออกไปข้างนอกบ้านบ่อยครั้ง ส่วนพระเอกนั้นก็เอาแต่ทำงานหนัก และพอเลิกงานก็ยังแวะไปเที่ยวตามบาร์กับเพื่อนอีก มันก็เลยยิ่งทำให้พระเอกกับนางเอกมีเวลาเจอกันน้อยลงมากกว่าเดิม และเมื่อความรู้สึกทั้งคู่มันต่างเกิดความบาดหมางขึ้นมาในใจแล้ว รวมทั้งเวลาที่เจอกันน้อยลงมันก็ค่อยๆยิ่งบั่นทอนความสัมพันธ์ของพวกเขาเพิ่มไปทีละนิด โดยที่ทั้งคู่เองก็ไม่รู้สึกตัว จากนั้นในวันหนึ่งระหว่างที่นางเอกกำลังอยู่ที่สตูดิโอเสื้อผ้า โอกาก็รีบวิ่งมาหานางเอกด้วยท่าทางดีใจ ก่อนที่เธอจะบอกว่าเธอและนางเอกจะได้ไปร่วมงานแฟชั่นที่โปรตุเกส นางเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยกระโดดกรี๊ดดีใจออกมา เพราะว่าเธอนั้นก็อยากจะไปร่วมงานนี้เป็นอย่างมาก โอกากับนางเอกก็เลยเตรียมตัวจะออกเดินทางไปโปรตุเกสด้วยกัน ซึ่งก่อนที่นางเอกจะเดินทางไปโปรตุเกส เธอก็ยังไม่ได้เจอกับพระเอกเลย แล้วก็ไม่ได้บอกลาเขาด้วย มันก็เลยยิ่งทำให้ความรู้สึกในใจของนางเอกหม่นหมอง จนโอก้าเองก็ต้องคอยปลอบใจนางเอก และเมื่อทั้งคู่เดินทางไปที่โปรตุเกส พวกเธอก็ได้เข้าพักโรงแรมสุดหรู ซึ่งนางเอกนั้นก็ยังคงเอาแต่อยู่ในห้องไม่ยอมออกไปข้างนอก จนโอก้าเองก็ต้องลากนางเอกออกไป เพราะว่าไหนๆก็ได้มาเที่ยวไกลถึงโปรตุเกสแล้ว มันก็ต้องออกไปลันลาด้วยกันให้เต็มที่ โอก้าก็เลยพานางเอกไปนั่งเล่นที่ร้านอาหารริมทะเลแห่งหนึ่ง ซึ่งในระหว่างที่นางเอกกับโอก้ากำลังนั่งกินอาหารแล้วก็คุยกันอยู่นั้น ที่ชายหาดก็ได้มีการแข่งขันโต้คลื่น ซึ่งผู้ประกาศก็ได้ประกาศชื่อคนที่ชนะ แล้วคนที่ชนะการแข่งขันโต้คลื่นครั้งนี้ก็คือนาโช นางเอกได้ยินชื่อนาโชก็เลยหันควับไปมองทันที แล้วก็พบว่าเป็นนาโชของเธอจริงๆด้วยโดยนางเอกนั้นก็ตกใจมากที่เธอมาไกลขนาดนี้ยังต้องมาเจอกับเขาอีก เธอก็เลยบอกให้กับโอก้ารู้ว่าคนที่ชนะก็คือนาโช โอก้านั้นก็เลยหันไปมองแล้วก็ได้บอกกับนางเอกว่านาโชกำลังเดินมากับสาวผมบลอนด์คนหนึ่ง นางเอกนั้นก็เลยหันไปดูครับว่าเป็นใคร ซึ่งสาวคนนั้นก็คือเอมิเลียน้องสาวของนาโชที่สนิทกับนางเอกเหมือนกันนั่นเอง และเมื่อนางเอกบอกแบบนั้นโอก้าก็เลยแซวว่ารู้จักยันน้องสาวเขาเลยนะ ไม่รู้จักแม่ของเขาไปด้วยเลยล่ะ นางเอกก็เลยบอกกับโอก้าว่าจะให้เขามาเจอเธอไม่ได้ตอนนี้ เธอต้องรีบไปจากที่นี่ก่อน ก่อนที่นาโชจะมาเห็น โอก้าก็เลยต้องช่วยบังนางเอก และก็ให้นางเอกรีบเดินออกมาจากร้าน แต่ว่าหลังจากนั้นนางเอกก็ยังคงฝันถึงนาโชอยู่ โดยที่เธอเองก็ได้ฝันว่าได้โบบากับเขาอย่างมีความสุข ซึ่งมันก็เป็นเหมือนภาพในจิตใต้สำนึกของนางเอก ว่าเธอเองนั้นก็ต้องการนาโชอยู่เหมือนกัน และเมื่อเธอตื่นขึ้นเธอก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเธอคิดอะไรแบบนั้นและด้วยความที่เธอเองฝันถึงนาโชอยู่บ่อยครั้งจนเธอเองนั้นก็เลยสงสัยว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับตัวเธอกันแน่จากนั้นก็ถึงวันที่นางเอกกับโอก้าจะได้ไปร่วมงานแสดงแฟชั่นโชว์ที่ผับแห่งหนึ่งนางเอกกับโอก้าก็ได้แต่งตัวสวยไปร่วมงานนั้นซึ่งโอก้านั้นก็ดันสนุกเกินเบอร์แล้วก็ซัดเบียร์เข้าไปหลายอึกจนเมาแล้วก็วุ่นวายไปทั่วการ์ดในร้านก็เลยต้องหิ้วปีกโอก้าออกไปข้างนอกก่อนที่จะสร้างความเสียหายไปมากกว่านี้ส่วนทางด้านนางเอกเธอก็ได้ยืนดูแฟชั่นโชว์อยู่แบบเพลินๆนะครับและอยู่ๆก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาทักและคนคนนี้ก็คือเอมิเลียน้องสาวของนาโชนั่นเองแหละครับนางเอกนั้นก็ตกใจมากที่เอมิเลียมาเจอเธอที่นี่เอมิเลียนั้นก็ได้เข้ามาทักทายนางเอกแล้วก็คุยกับเธอด้วยความคิดถึงโดยเอมิเลียนั้นก็ได้บอกครับว่าเธอดีใจมากที่ได้เจอกับนางเอกอีกครั้งซึ่งเธอนั้นก็รู้เรื่องที่นาโชได้หลอกใช้นางเอกเพื่อจะได้เข้าถึงตัวพระเอกแล้วและตัวเธอก็ไม่พอใจเหมือนกันเธอก็เลยโกรธกับนาโชและก็ไม่คุยกับเขาเป็นอาทิตย์แต่ว่าเธอเองก็ได้เข้าใจว่านาโชไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเขาแค่ทำไปเพราะว่าเขาจงรักภักดีต่อพ่อของเขาเท่านั้นแล้วเอมิเลียก็เลยบอกกับนางเอกว่าแท้จริงแล้วนาโชไม่ใช่คนไม่ดีหรอกนะแล้วนาโชเองก็รู้สึกผิดมากต่อนางเอกที่ทำแบบนั้นตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วเธออยากจะให้นางเอกยกโทษให้กับนาโชและก็ยอมไปเจอกับเขาหน่อยได้ไหมเพราะว่านาโชนั้นก็อยากจะเจอกับนางเอกมากซึ่งในระหว่างนั้นนางเอกก็ได้หันไปเห็นนาโชและก็ได้ฟังคำขอร้องจากเอมิเลียเธอก็เลยยอมที่จะไปเจอกับเขาแล้วต่อมานาโชก็เลยพานางเอกไปคุยกันบนรถซึ่งในระหว่างนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ไม่มีคำพูดใดๆออกมาเลยอยู่สักพักจนนางเอกก็รู้สึกว่าเธอไม่ควรจะมาอยู่แบบนี้กับเขาเธอเองรู้สึกสับสนในใจเป็นอย่างมากก็เลยเปิดประตูรถแล้วก็เดินออกมาพร้อมกับบอกนาโชว่าทำไมถึงทำแบบนั้นกับเธอได้ก่อนหน้านี้ทุกอย่างมันก็ดีอยู่แล้วแต่พอนาโชเข้ามาในชีวิตของเธอทุกอย่างมันก็เปลี่ยนไปซึ่งนาโชเองก็ได้แต่เดินเข้ามาข้างหน้านางเอกแต่เขานั้นก็ไม่ได้พูดอะไรจนสุดท้ายนางเอกก็ไม่สามารถจะห้ามความรู้สึกตัวเองได้เธอก็เลยเข้าไปจูบกับนาโชด้วยความคิดถึงนาโชก็ได้บอกกับนางเอกว่าผมตกหลุมรักคุณก่อนที่เขาจะขับรถพานางเอกกลับไปที่บ้านพักของเขาแล้วหลังจากนั้นนาโชก็ได้พานางเอกไปนั่งที่ริมชายหาดแล้วทั้งคู่นั้นก็กำลังจะจูบกันแต่ว่าอยู่ๆนางเอกก็หยุดแล้วเธอก็คิดว่าเธอไม่ควรทำแบบนี้เธอก็เลยบอกกับนาโชว่าเธอจะต้องกลับแล้วแล้วเธอก็ต้องการเวลาเพื่อจะคิดไตร่ตรองกับเรื่องนี้ให้ดีก่อนก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป นาโชก็เลยบอกกับนางเอกว่าเขาให้เวลาเธอได้เสมอแล้วก็จะรอคำตอบของนางเอกถึงแม้ว่าจะต้องรอไปตลอดชีวิตของเขาเขาก็ยอมซึ่งเมื่อนางเอกได้ยินคำพูดนั้นจากปากของนาโชมันก็ยิ่งทำให้เธอรู้สึกรักเขามากกว่าเดิมไปอีกเธอก็เลยเข้าไปกอดแล้วก็จูบกับนาโชจนสุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ได้โบ๊ะบ๊ะกันบนชายหาดด้วยความโรแมนติกและเซ็กของนาโชนั้นก็ทำให้นางเอกรู้สึกดีอย่างมากและก็อบอุ่นสุดๆซึ่งมันก็แตกต่างจากเซ็กของพระเอกที่มันร้อนแรงแล้วก็รุนแรงกับเธออยู่เสมอ โดยนางเอกนั้นก็ได้อยู่กับนาโชทั้งคืนจนเช้า แล้วนาโชก็ได้ขับรถไปส่งนางเอกกลับที่โรงแรม แต่เมื่อไปถึงโรงแรมนาโชก็สังเกตสีหน้าที่กังวลของนางเอก ซึ่งนางเอกนั้นก็ได้บอกว่าพระเอกจะต้องโกรธแน่ๆ เมื่อเขาตามหาตัวเธอไม่เจอ นาโชก็เลยบอกกับนางเอกว่าถ้าเกิดเธอไม่อยากจะกลับก็ไม่ต้องกลับก็ได้ เพราะว่าเขานั้นก็ไม่เหมือนกับพระเอก เขาจะไม่บังคับนางเอก และนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาได้ช่วยชีวิตพระเอกเอาไว้ นางเอกได้ฟังแบบนั้นก็เลยไม่เข้าใจว่านาโชพูดถึงอะไร นาโชก็เลยเล่าให้ฟังว่าวันที่อันนากับอาเดรียโนจับตัวนางเอกไป นางเอกได้ถูกอันนายิง และอันนานั้นก็หันมายิงพระเอกต่อ แต่ว่านาโชก็ได้ตัดสินใจยิงอันนาจนตาย และก็ทำให้พระเอกนั้นรอดชีวิตมาได้ เขานั้นก็เลยกลายเป็นคนที่ช่วยชีวิตพระเอกเอาไว้ นางเอกก็เลยถามนาโชว่าแล้วเขาช่วยชีวิตพระเอกไว้ทำไมล่ะ นาโชก็เลยตอบว่าเป็นเพราะนางเอกรักพระเอกยังไงล่ะ เขาไม่อยากจะได้ความสุขที่ต้องแลกกับความเจ็บปวดของนางเอก และเขาก็ไม่อยากจะให้นางเอกมาอยู่กับเขาเพราะไม่มีทางเลือกอื่น แต่เขาอยากจะให้นางเอกเลือกอยู่กับเขาจากใจของเธอจริงๆ และเขาก็จะรอจนกว่านางเอกจะพร้อม นางเอกนั้นก็ถึงกับคิดหนักกับคำพูดของนาโชก่อนที่เธอจะเดินกลับเข้าห้องพักไป แต่เมื่อนางเอกเข้ามาในห้องพักเธอกลับพบว่าพระเอกมารอเธออยู่ที่ห้องแล้ว และเมื่อพระเอกเห็นนางเอกกลับมาก็เลยถามว่าเธอหายไปไหน นางเอกก็เลยบอกว่าเธอแค่ไปเดินเล่น ซึ่งพระเอกเองก็ไม่เชื่อ แล้วก็คิดว่านางเอกคงจะไปเจอคนใหม่แล้ว มันก็เลยยิ่งทำให้ทั้งคู่นั้นเกิดการเถียงกันอย่างรุนแรง นางเอกก็เลยบอกกับพระเอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์แย่ๆขึ้น พระเอกก็เอาแต่จมดิ่งกับความเศร้าของตัวเอง และก็ปล่อยทิ้งให้เธอต้องอยู่คนเดียว ซึ่งเธอนั้นก็รู้สึกเหงาที่เธอไม่สามารถเข้าไปมีส่วนในชีวิตของพระเอกได้เธอก็เลยอยากจะขอเวลาแล้วก็พื้นที่ให้เธออยู่คนเดียวสักพัก แล้วตอนนี้เธอก็ขอให้พระเอกกลับไปที่ซิซิลีก่อน และก็อย่าคิดตามหาเธออีก ซึ่งคำพูดนี้มันก็ทำให้พระเอกรู้สึกเสียใจอย่างมาก แต่ว่าเขานั้นก็ยอมกลับโดยที่ได้ฝากข้อความกับนางเอกเอาไว้ ว่าเขาจะทิ้งเครื่องบินไว้ที่นี่ ถ้าเกิดนางเอกเปลี่ยนใจก็กลับมาหาเขาได้ ซึ่งเมื่อนางเอกได้อ่านข้อความของพระเอก มันก็เลยทำให้เธอนั้นเกิดความสับสน ว่าสรุปแล้วตอนนี้เธอรักพระเอกหรือว่ารักนาโชกันแน่นางเอกก็เลยตัดสินใจขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปหาพ่อแล้วก็แม่ของเธอที่โปแลนด์เพื่อจะขอคำปรึกษา พ่อกับแม่นางเอกก็นั่งรับฟังเรื่องราวของนางเอกก่อนที่แม่นางเอกจะถามนางเอกว่าถ้าเกิดนางเอกไม่ได้แต่งงานกับพระเอกล่ะ นางเอกจะเลือกใครระหว่างพระเอกกับนาโช นางเอกก็บอกว่าเธอไม่รู้ แม่ของนางเอกก็เลยบอกว่าถ้าเกิดนางเอกตอบคำถามนี้ได้เมื่อไหร่เธอก็จะรู้ว่าควรทำยังไงต่อ และแม่นางเอกก็ยังให้เคล็ดลับการใช้ชีวิตคู่กับนางเอกไปอีก ว่าเวลาคบกับผู้ชาย ผู้หญิงต้องใส่ใจความสุขตัวเองก่อน ถึงจะยอมทำทุกอย่างเพื่อจะให้มันยืนยาวได้ และผู้หญิงที่มีชีวิตอยู่เพื่อผู้ชายที่ตัวเองรักเท่านั้น จะไม่มีวันมีความสุข และฝ่ายชายเองก็จะไม่มีความสุขด้วยเหมือนกันซึ่งนางเอกนั้นก็ได้เก็บเอาคำพูดของแม่มาคิดทบทวนพร้อมกับถามตัวเองไปด้วยว่าเธอนั้นอยากจะเลือกใครกันแน่ จนวันหนึ่งโอก้าก็ได้โทรมาหานางเอกด้วยน้ำเสียงตกใจ ว่าตอนนี้พระเอกรู้เรื่องนางเอกกับนาโชแล้ว นางเอกก็เลยตัดสินใจกลับไปที่ซิซิลีด่วนเพื่อที่จะไปเคลียร์กับพระเอกแต่เมื่อนางเอกมาถึงและกำลังนั่งแท็กซี่ไปที่บ้านของพระเอก เธอก็ได้พบว่าคนขับแท็กซี่ก็คือนาโช นาโชนั้นก็เลยขอให้นางเอกฟังสิ่งที่เขาพูดก่อนโดยนาโชก็ได้บอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาไม่ได้ตกหลุมรักนางเอกแต่เขาค่อยๆชอบเธอมากขึ้นเรื่อยๆจากความที่เป็นตัวของนางเอกเองจนตอนนี้มันก็ทำให้เขารู้แล้วว่าเขาไม่สามารถอยู่บนโลกนี้ได้ถ้าเกิดไม่มีนางเอกอยู่ด้วยและเขานั้นก็พร้อมจะทำทุกอย่างที่นางเอกนั้นต้องการนางเอกได้ยินแบบนั้นก็เลยขอบคุณนาโชที่รู้สึกดีกับเธอแบบนี้แต่ว่าตอนนี้เธอก็ต้องกลับไปเคลียร์กับพระเอกให้รู้เรื่องเพราะว่าเธอก็ไม่สามารถทนอยู่ในความสัมพันธ์และความรู้สึกแบบนี้ต่อไปได้อีกเธอก็เลยอยากจะขอเวลาจากนาโชมากกว่านี้นาโชก็เลยบอกว่าเขาจะรอนะไม่ว่าจะนานแค่ไหนซึ่งเมื่อนางเอกได้ยินเธอก็ยิ้มกับคำตอบของนาโชแล้วหลังจากนั้นนาโชก็ได้ขับรถไปส่งนางเอกที่บ้านของพระเอกและก่อนที่เขาจะขับรถกลับเขาก็ได้หันมาอวยพรวันเกิดให้กับนางเอกซึ่งหลังจากนั้นนางเอกก็ได้เดินไปหาพระเอกที่ริมทะเลเพื่อจะคุยด้วยพระเอกนั้นก็เลยบอกกับนางเอกว่านางเอกทำให้เขานั้นรู้ว่าตัวเองไม่ได้อยากจะเป็นคนเลวแล้วก็รู้ว่าตัวเองอยากจะทำอะไรกันแน่เขานั้นโทษตัวเองที่ทำให้นางเอกต้องเผชิญกับความรู้สึกแย่เพียงคนเดียวแบบนี้โดยที่เขาเองก็ไม่สามารถช่วยอะไรเธอได้และพระเอกก็ยังบอกอีกว่าในตอนนี้นาโชได้เข้ามาทำลายความสัมพันธ์ของเธอกับเขาให้พังทลายลงไปแล้วซึ่งเมื่อนางเอกได้ยินก็เลยถามกับพระเอกว่าเขารู้เรื่องระหว่างเธอกับนาโชมานานแล้วใช่ไหมแล้วทำไมเขาถึงไม่ทำอะไรเลยพระเอกก็เลยบอกไปว่าพ่อของเขาเคยสอนเอาไว้ว่าถ้าเกิดเรารักอะไรสักอย่างก็แค่ปล่อยมันไปถ้ามันกลับมาหาเราก็แปลว่ามันจะเป็นของเราไปตลอดแต่ถ้ามันไม่กลับก็แปลว่ามันยังไม่ใช่ของเรานางเอกก็เลยบอกว่าพ่อของพระเอกเป็นคนที่เก่งมากนะสักวันพระเอกจะเป็นเหมือนพ่อของเขาได้แน่ๆซึ่งหลังจากนั้นพระเอกก็เลยหันกลับมาถามนางเอกว่าแล้วคุณจะกลับมาหาผมไหมนางเอกนั้นก็ยืนนิ่งมองไปที่หน้าของพระเอกแล้วก็ยังไม่ให้คำตอบอะไรแล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ สามร้อยหกสิบห้า Days ในภาคที่สาม ดูแล้วเหมือนเรื่องราวของหนังยังคงมีภาคต่ออีกเมื่อนางเอกเกิดความรู้สึกสับสนว่าตอนนี้เธอรักใครที่สุดซึ่งสุดท้ายแล้วเลาร่านางเอกของเราจะเลือกอยู่กับใครกันแน่ก็คงต้องตามลุ้นกันต่อในภาคต่อไปนะครับมีความเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างนี้ได้เลยขอบคุณสำหรับการรับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราไว้และถ้าอยากจะรับชมคลิปก่อนใครกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ